สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและก็นักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ครูชูและก็ eqscience ได้นำเทคโนโลยีในการพัฒนาการเรียนการสอนในรูปแบบใหม่นะคะ ที่เราเรียกว่า Metaverse นะคะ ที่จะทำให้นักเรียนนั้นสามารถที่จะเข้าไปสู่ในการเรียนรู้บนโลกเสมือนจริงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลงานต่างๆ หรือในส่วนของคลาสเรียนต่างๆ ที่เราได้จัดเตรียมให้นักเรียนแล้วในครั้งนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลาส มาดูอันแรกเลย คลาสการพัฒนาโครงงานอัจฉริยะนะคะ มีคลาสอะไรอีกคะ มีคลาสที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเขียนโปรแกรม Python และ IoT นั่นเองนะคะ รวมถึงในเรื่องของการ coding งานที่เป็นแอนิเมชันแล้วก็หลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับ Innovation ต่างๆนะคะ ที่เราได้จัดเตรียมนะคะในเรื่องของหลักสูตรการเรียนการสอนที่เป็น Metaverse นั่นเองนะคะ การเรียนการสอนแบบ Metaverse มีข้อดีก็คือ จะทำให้นักเรียนนั้นนะคะเข้าถึงแล้วก็เข้าใจในสิ่งที่ตนเองเรียนมากขึ้นนะคะ นักเรียนสามารถที่จะ Simulator นะคะงานต่างๆได้ก่อนลงมือนะคะปฏิบัติจริงนะคะ เพื่อลดขั้นตอนหรือลดปัญหาผิดพลาดในการทำงานลงนะคะ และข้อดีอีกอย่างนึงคือนักเรียนไม่ต้องเดินทางไกลนะคะ จากบ้านมาโรงเรียนก็ได้นะคะ แค่เกริ่นแค่นี้ก็รู้สึกสนุกแล้วใช่ไหมคะ หวังว่าเร็วๆนี้ eqscience และนักเรียนทุกคนคงได้เข้าสู่ Metaverse อย่างเต็มนะคะ เต็ม 100% พูดถึงเต็ม 100% เลยก็ว่าได้นะคะ เราจะเข้าสู่ของโลกแห่งการเรียนรู้แห่งอนาคตกันเร็วๆนี้ ติดตามกันนะคะที่ eqscience Learning Center ค่ะ วันนี้ขออัปเดตข่าวสารเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ